สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ ลูกค้าในช่องของแหม่มรถสวยนะคะ วันนี้ค่ะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้มีรถมานำเสนอเลย นั่นคือ Honda Jazz นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์นะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะเป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้าเป็นบอดี้สีขาวมุกค่ะ มีเล่มทุกคันนะคะ ภาษีพรบมีให้พร้อมนะคะ ลูกค้ารถนะคะ ลูกค้าไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะคะ ลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถนะคะ มาบอกก่อนเลยเพิ่งเข้ามาได้แค่หนึ่งสัปดาห์นะคะ ลูกค้าใครนะสนใจค่ะ สามารถนะคะติดต่อแหม่มค่ะมาได้เลยเบอร์โดยตรงนะคะ เบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ เบอร์นี้ค่ะสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้จะเป็นบอดี้สีขาวมุกนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับนี่เลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะ ลูกค้ามีตราสัญลักษณ์ของ Honda นะคะ ในส่วนของป้ายทะเบียนค่ะ สามกไก่ชกเชเจ็ดศูนย์สามสอง จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ลูกค้าเรามาดูกันต่อเลยในส่วนของไฟกันบ้างค่ะ ไฟคันนี้ค่ะก็จะได้เป็นไฟ multi reflector นะคะสำหรับนะคะรถคันนี้ในส่วนของยางค่ะ ยางก็จะเป็นยางได้เขาเรียกว่าอะไรได้ดอกยางนะคะ เต็มๆเลยใช้กันยาวๆนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะจะอยู่ข้างแถบตัวรถเลยนะคะ กระจกกระจกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ที่จับค่ะสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะคะ ลูกค้ารอบๆตัวรถค่ะ ลูกค้าบอกเลยว่ารถสวยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราดูในส่วนของในส่วนของยางหลังกันบ้างนะคะ ลูกค้า รถคันนี้เป็นรถ Hatchback ห้า ประตูนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ เป็นรถยอดฮิตของวัยรุ่นเลยนะคะ ในส่วนของเซนเซอร์ค่ะ เซนเซอร์คันนี้นะคะ ให้มาด้วยเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรานะคะ ข้างหลังนะมีตราสัญลักษณ์ของ iVTEC นะคะเราเป็นสัญลักษณ์ของ Honda Jazz นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันก่อนนิดนึงค่ะ ในส่วนของที่เก็บ อุปกรณ์ข้างหลังนะคะ ลูกค้าในส่วนของที่เก็บอุปกรณ์คันนี้นะคะ ลูกค้ามาบอกกันเลยสามารถพับเบาะได้นะคะ ในส่วนของ Honda Jazz นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงค่ะ ลูกค้าในส่วนของน็อตทุกตัวค่ะ ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ลูกค้าซูมให้ดูใกล้ๆไปเลยนะคะ ลูกค้า ค่ะนี่นะคะ ลูกค้ายังไม่ผ่านการใช้งานไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะ อุปกรณ์ต่างๆค่ะลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึงค่ะ อุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่นะคะ ลูกค้าเป็นของกู๊ดเยียร์นะคะ แล้วก็แม่แรงนะคะ ให้มาพร้อมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซินมะพร้าวนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้ใครได้ไปมาบอกเลยถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ลูกค้าขออนุญาตปิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยนะคะ ขออนุญาตพาไปดูภายในรถกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามแหม่มมาได้เลยค่ะ ภายในรถคันนี้ค่ะลูกค้าจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะเขาเรียกว่าอะไรเป็นสีกรมท่าตุนะคะ ลูกค้าภายในค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะดูภายในมาดูตรงนี้นิดนึงนะคะน็อตนะคะให้ดูน็อตเลยโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าในส่วนของเบาะค่ะเบาะคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้าอ่าเป็นสีดำตัดกับสีกรมท่าตุนะคะพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยธรรมดาอยู่นะคะ ลูกค้าหุ้มด้วยด้ายสีแดงนะคะ ลูกค้าในส่วนของเกียร์ออโต้ค่ะเกียร์คันนี้ค่ะก็จะเป็นเกียร์ออโต้อย่างที่แหม่มแจ้งนะคะแอร์ยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ ลูกค้าภายในคอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกก่อนเลยนะคะใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มนะคะลูกค้าสำหรับใครที่เป็นสาวก Honda Jazz นะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของนะคะลูกค้าอ่าในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารค่ะจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันเลยนะคะเป็นสีกรมท่าตุตัดกับคอนโซลสีดำนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะลูกค้าตัดกับ สีกรมท่าตุนะคะภายในค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วนะคะลูกค้ามีที่วางแก้วให้เราด้วยสองใบนะคะมีนะคะที่วางเท้านะคะแผ่นยางนะคะให้เรียบร้อยเลยนะคะภายในค่อนข้างที่จะกว้างเป็น แฮชแบ็ก สามารถใส่ของ นะคะสามารถใส่ของได้เยอะเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะตามมาได้เลยค่ะ สำหรับนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะห้องเครื่องนะคะเครื่องยนต์คันนี้ค่ะลูกค้าแห้งสนิทเลยนะคะลูกค้าน้ำมันไม่เยิ้มนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างบอดี้เดิมๆนะคะทั้งคันเลยนะคะเป็นโครงสร้างบอดี้โรงงานเลยนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้ค่ะน็อตทุกตัวก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะลูกค้าสัญลักษณ์มอกยังอยู่ครบนะคะไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะลูกค้าไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้เราการันตีได้เลยนะคะบริษัทเราเปิดมาทั้งหมด ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะในส่วนของการวารันตีเรื่องรถยนต์นะคะลูกค้า สำหรับนะคะ Honda Jazz คันนี้นะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะพร้อมๆกับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะลูกค้าสำหรับนะคะลูกค้าประวัติดีเครดิตดีจัดยอดได้เต็มนะคะโดยไม่ต้องใช้งบดาวน์นะคะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะออกได้ทุกอาชีพค่ะขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะลูกค้าตรวจสอบได้ค่ะก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะใครที่มาออกรถกับแหม่มช่วงนี้เลยนะคะลูกค้าแหม่มนะคะวารันตีในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะหกเดือนค่ะลูกค้านะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะอยู่ที่บ้านเตรียมเอกสารนะคะลูกค้าเราเนี่ยจะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นที่ต่างจังหวัดแน่นอนนะคะเปิดทำการทุกวันนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะลูกค้าตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเลยสามารถมาดูรถได้นะคะสำหรับนะคะวันนี้นะคะลูกค้าเบอร์แหม่มนะคะสามารถติดต่อได้เลยจะเป็นเบอร์ศูนย์แปดศูนย์ค่ะสี่ศูนย์สามค่ะศูนย์หนึ่งหกสามนะคะเบอร์นี้สามารถติดต่อนะคะ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหม่มด้วยนะคะและแหม่มจะมีคลิปต่อไปนะคะว่าแหม่มจะรีวิวคลิปอะไรหรือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะอยากให้แหม่มรีวิวรุ่นไหนนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยสวัสดีค่ะ